เมื่อเวลาเที่ยงคืน 20 นาทีวันที่ 2 เมษายน พันตำรวจโทภาณุพงศ์นิ่มสุวรรณ สารวัตรจราจรสภ.เมืองพัทยา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองพัทยา ออกกวดขันรถพ่วงข้าง 3 ล้อ ที่นำอาหาร เสื้อผ้า และอื่นๆ มาจอดขายสินค้ากีดขวางการจราจร ภายในซอย 6 พัทยา หลังจากมีการร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมาก หลังจากมีการร้องเรียนเข้ามาจำนวนมาก ว่ามีการจอดกีดขวางการจราจรทำให้ถนนสัญจรไปมาลำบาก และติดขัดเป็นอย่างมาก จึงได้แบ่งกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเป็น 2 ชุด ปิดหัวและท้ายเพื่อทำการจับกุม จากการเข้าตรวจสอบพบรถ3ล้อพ่อค้าแม่ค้านำสินค้าเข้ามาขายจำนวนมาก จอดอยู่ภายในซอย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เข้าจับกุมพร้อมยึดตรวจบัตรและออกคำสั่งแบบดิจิตอลให้พ่อค้าแม่ค้าเสียค่าปรับทันที นอกจากนี้ยังกวดขันรถยนต์ รถจักรยานยนต์ที่จอดขาวแดง จอดกีดขวางการจราจร บริเวณถนนสาย 2 และชายหาด พร้อมออกใบสั่งและล็อกล้อรถที่ไม่มีเจ้าของมาแสดงตัวเป็นเจ้าของ นอกจากนี้ยังกวดขันรถสองแถว รถสาธารณะที่จอดซ้อนคันเพื่อรอรับนักท่องเที่ยว บริเวณปากซอย 6 ชายหาดอีกด้วย พันตำรวจโทภาณุพงศ์นิ่มสุวรรณ สารวัตรจราจรสภ.เมืองพัทยากล่าวว่า ช่วงนี้มีการร้องเรียนเข้ามาจำนวนมาก เกี่ยวกับการจราจร การจอดรถกีดขวาง รถพ่วงข้าง3ล้อ ขายสินค้า และรถสองแถว รวมทั้งรถสาธารณะที่มีการกีดขวางการจราจร จึงได้เข้ามาจับกุม พร้อมประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชน พ่อค้าแม่ค้าที่นำสินค้ามาขายภายในซอย หรือถนนต่างๆ ห้ามจอดกีดขวางการจราจร และรถสาธารณะทั้งหมด ห้ามจอดซ้อนคัน หรือห้ามจอดในจุดห้ามจอด หากเจ้าหน้าที่ตรวจพบ ก็จะทำการจับกุมอย่างจริงจังต่อไป
วันนี้จับอะไรบ้างอะครับ
ก็จับรถจอดกีดขวางครับในบริเวณซอยนะครับ เพื่อให้ประชาชนได้สัญจรโดยสะดวก
เบื้องต้นเป็นงี้บ่อยไหมครับ
ก็บ่อย บ่อยเราใช้กำลังทุกวัน ก็ลูกน้องก็เหนื่อยแต่ว่า ก็ต้องทำครับ เพื่อ ให้ถนนเนี่ยได้ ใช้อย่างเต็มที่นะครับ ทุกคนได้ใช้ถนน
จุดนี้เราก็จะมีไปกวดขันจุดอื่นๆไหมครับ
ก็หลักๆที่ตั้งเป้าวันนี้ไว้ก็ซอย 6แล้วก็ Walking Street ครับ ที่เป็นปัญหารถติดบ่อยๆ
เป็นการจับปรับหรือว่ายังไงอะครับ
จับปรับเลยครับ แล้วก็โอนเข้าระบบ PDM ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ปรับอะไรก่อน
เพราะส่วนใหญ่เป็นข้อหาอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบถ้วน แล้วก็จอดรถกีดขวางการจราจรเป็นหลัก
ช่วยฝากถึง ผู้ประกอบการที่มาจอดกีดขวางนี้หน่อยครับ
ก็ฝากเราเป็นเจ้าที่ตำรวจจราจรนะครับ ก็ต้องดูแลพื้นที่ถนนนะครับ ให้รถวิ่งนะครับถนนไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ก็ยังไงขอให้นึกถึงส่วนรวมเป็นหลักนะครับ